โอ้โหเจอเจอเกมไหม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 
ปึ๊บ ปึ๊บ
มันเหมือนมันยังมัน เป็นเพราะอะไรวะ
ปึ๊บแล้วอย่างนี้ปึ๊บเดี๋ยวจะเจียร์ออกอีกได้เดี๋ยวเจียร์อีกนิดนึง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OFF Run Channel นะครับ วันนี้เราก็กำลังจะไปศูนย์ kawasaki โมเบียสสุขสวัสดิ์อีกแล้วนะเพื่อนๆก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เราซื้อรถมา สี่ถึงห้า เดือนนะต้องบอกว่าทะเบียนเราเพิ่งได้นะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้เราก็เลยจะ ไปรับทะเบียนนะ ก็ต้องบอกว่า เป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรเลยนะเพื่อนเพื่อนๆหลังจากที่เรา ซื้อรถมาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมาถึงนานขนาดนี้นะครับก็ปกติโดยทั่วไปผมถามพี่ๆในกลุ่มนะ ผมผมถามพี่ๆในกลุ่ม ZX หก อาร์ นะเขาบอกว่าถ้าไม่จองทะเบียนเนี่ยคือ ไม่ถึงเดือนก็ได้แล้วนะแต่ถ้าจองทะเบียนเต็มที่เลยก็ สองถึงสาม เดือนนะสงสัยเหมือนกันว่าทำไมมัน ค่อนข้างที่จะนาน มากนะกว่าจะได้ทะเบียน ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูว่าเราได้ทะเบียนอะไรก็อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ ก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า ทะเบียนของเราจะเป็นเลขอะไรนะ ก็ต้องบอกว่าตอนที่เราไปจองทะเบียนใน อี พี ที่สองนะครับแล้ววันนี้เราไปรับทะเบียนมันไม่ใช่เลขตัว นั้นที่เราไปจองนะต้องบอกว่ามันเป็นความส่วนหนึ่งมันเป็นความผิดพลาดของผมเองด้วยแล้วก็ ต้องบอกว่าตอนแรกอะที่ผมซื้อรถคันนี้มานะผมบอกเขาว่า เขาถามผมว่าเออเนี่ย จะจะจะล็อกเลขเองไหมหรือว่าจะให้ศูนย์รันเลขผมก็ไปบอกเขาว่าเออศูนย์รันไปเลยครับพี่ พอมาวันรุ่งขึ้นก็ด้วยความที่เราอยากจะได้เลขสวยๆนะกลัวเลขเขารันมาแล้วมันไม่ไม่ ไม่ถูกโฉลกกับเราหรือว่ามันเลขมันไม่สวยนะ ผมก็เลยโทรไปบอกว่าเฮ้ยขอพี่ครับขอเปลี่ยนเป็นผมไป จองเลขเอาเองนะครับเออเท่านั้นยังไม่พอพอหลังจากที่เราไปจองมาใช่ไหมเพื่อนๆเราตอนนั้นรู้สึกว่าเราจะจองเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะใช่ใช่แล้วเสร็จปุ๊บ วันที่ผมจะเอา ตัวใบที่จองอ่ะมาให้ที่ศูนย์ไว้เพื่อนๆคือขับจากบ้านไปศูนย์นะเพื่อนๆไอ้ใบจองทะเบียนอ่ะแม่งหายเว้ย คือก็คือเฟลไปนะครับก็คือเลขเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าที่เราจองมาวันนั้นก็คือเฟลเราก็เลยต้อง ไปจองใหม่อีกรอบนึงนะซึ่งก็ต้องบอกว่ารอบนี้เราไปจองเลขอะไรก็เดี๋ยวเราอยากจะให้เพื่อนๆคอยดูเอาเองเนาะว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับเผื่ออาจจะไป มีโชคมีลาภอะไรกันก็แล้วแต่แล้วแต่พอหลังจากเสร็จตรงนั้นปุ๊บผมก็อ้าวแม่งทะเบียนเลขไอ้นี่เลขหายเว้ยก็เลยบอกทางศูนย์ว่าเออเนี่ยเดี๋ยวผมไปล็อกเลขมาให้ใหม่นะเพราะว่าอันเก่ามันมันหายเนาะศูนย์ก็บอกโอเคได้ได้เดี๋ยวค่อยเอาเลขมาให้เขาใหม่ละกันอ่ามันก็เลยใช้ระยะเวลาประมาณเดือนเดือนนิดๆเนาะหลังจากตอนตอนที่เราไปจองเลขจนถึงตอนนี้เนาะเสร็จปุ๊บไม่เท่าไหร่เว้ยเพื่อนๆพอเสร็จเอาใบที่จองเลขใหม่มาให้ศูนย์ศูนย์บอกว่าอ้าวเลขนี้มันรันเลขคันของน้องเนี่ยมันรันไปแล้วนะผมผมก็เลยอ้าวทำไมมันรันได้ไงวะก็ในเมื่อเราบอกศูนย์ไปแล้วว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราจะเป็นคนไปจองเลขด้วยตัวเองนะศูนย์เขาก็บอกว่าก็ตอนนั้นวันที่วันแรกเลยน้องเป็นคนบอกว่าเออจะให้มันรันเลขไม่ใช่เหรอคะซึ่งถ้าตามหลักความจริงอ่ะเพื่อนๆก็คนที่เป็นเซลล์เราเนอะเขาก็ต้องบอกว่าเออเนี่ยมันรันมันไม่ได้แล้วนะเออเขารันไปแล้วไม่บอกเว้ยเพื่อนๆมันบอกว่าได้เราก็เลยเออเสียเวลาไปดิพอไปเสร็จปุ๊บอ่าเลขใบแรกไม่เท่าไหร่เพราะว่าเกิดจากความสับเพร่าของผมเองที่ทำตัวใบจองหายเนอะพอแทนที่มันจะบอกผมว่าเออเนี่ยเพราะตอนนั้นผมก็แจ้งมันบอกว่าของผมมาหายนะเออเนี่ยมันก็บอกว่าไปทำใหม่มาเลยเดี๋ยวยื่นศูนย์ใหม่ผมก็เลยไปทำมาเว้ยพอไปทำมาเสร็จใช่ป่ะเพื่อนๆแม่งกลับบอกว่าเออเนี่ยแม่งเลขมันรันไปแล้วนะผมว่าอ้าวชิบหายแม่งรันได้ไงวะงงคือตอนนั้นงงเลยงงเลยเออผมก็อะไรของเขาวะทำไมทีแรกไม่บอกกันตรงๆวะทำไมต้องมาเออแบบให้ไปจองแล้วกลับมามันจองไม่ได้คือมันอันนี้ส่วนหนึ่งผมว่ามันก็เป็นความความเรื่องมากของผมด้วยตอนแรกเนอะแล้วก็เป็นความผิดพลาดของศูนย์ด้วยก็คนละครึ่งทางอะไรเงี้ยเนาะพอเสร็จปุ๊บแล้วผมถามศูนย์ว่าถ้าผมผมไปจองเลขนี้มาแล้วเนี่ยผมต้องทำไงเออผมอยากได้เลขเนี่ยทางศูนย์ก็บอกว่าก็เดี๋ยวมันจะมีค่าใช้จ่ายนะค่าใช้จ่ายประมาณ สามพัน หรือเท่าไหร่เนี่ยแหละเออในการเปลี่ยนเลขทะเบียนเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาอะผมไม่รู้เปลี่ยนอะไรของเขาก็น่าจะเปลี่ยนเลขทะเบียนเปลี่ยนอะไรพวกนี้แหละทีนี้เขาก็บอกว่าเออเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะเออจะทำยังไงผมก็บอกอ้าวมันไม่ใช่ความผิดของผมนี่เออก็เลยแบบคุยกันไปคุยกันมาก็เลยคนละครึ่งแล้วอ่ะคุณผิดครึ่งนึงผมผิดครึ่งนึงก็คนละครึ่งแล้วกันเนาะเสร็จปุ๊บไปมาก็มาถึงจนจนถึงวันนี้แหละเออก็สรุปคร่าวๆเลยแล้วกันนะวันนี้เรามาเราก็โดนไปพันหนึ่งค่าทะเบียนนะก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนกับศูนย์ถ้าสมมติว่าเราได้ทะเบียนมาแล้วอ่ะเพื่อนๆเออเราเราให้เขารันเลขไปแล้วเราจะเปลี่ยนทะเบียนอ่ะแนะนำให้ไปเปลี่ยนเองจะถูกกว่าเยอะเลยนะถูกกว่าเยอะเลยจริงๆถูกกว่าจริงๆคือมาเปลี่ยนกับศูนย์ในตอนแรกผมโดนไปสามพันต่อรองไปต่อรองมาเออคนละครึ่งคนละครึ่งเสร็จต่อรองไปอีกรอบนึงก็เออเหลือคนละพัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดของตัวผมเองแล้วก็ของศูนย์คนละครึ่งแล้วกันนะ ก็ต้องบอกว่าศูนย์นี้ก็ถือว่าโอเคดูแลลูกค้าดีนะเพราะดูแลลูกค้าดีเลยแหละเออ อืม ถูกเข้าเลยเนี่ยเข้าเลยโอ้โหเจอเจอเกมไหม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  ไหมเกมนะจ๊ะ นึกว่าจะเกมซะแล้ว อืม ตกใจโหใจหายแวบ อีกอันนึงมันจะต่างกันยังไงนะครับพี่
เป็นสเตนเลสครับผม
จะหนักกว่าเหรอหรือว่าไง
สเตนเลสมันก็หนักกว่ามันก็หนักกว่าแต่นี่ว่ามันเป็นมันมันใน มันขาพวกนี้มันไม่มี
อ๋อ
มันทำแบบจะเป็นรถพวกแบบรถตลาดทั่วไป
อ๋อครับ อย่างนี้เวลาพับเข้าไปไม่ติดไม่ติดน็อตใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจนะติดหรือเปล่าเออเดี๋ยวต้องดูก่อน ไม่นะ
อ๋อไม่ติดโอเค
ติดไหมไม่ติด
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
สายพับไม่กลัวตำรวจเล่นเหรอ
<laughs> ปกติไม่ค่อยออกตอนกลางวันไงออกแต่เช้ากับเย็น
อ๋อช่วงเวลาเร่งด่วน
ใช่ใช่
มันก็ไม่ค่อยได้เจอ
ใช่ อือหือ อืม
เหลือเหลือ
อยู่ปะอยู่ไหม
เหลือเหลือเหลือเนี่ยปึ๊กเลย ปึ๊บ ปึ๊บ
มันเหมือนมันยังมัน เป็นเพราะอะไรวะ
ปึ๊บแล้วอย่างนี้ปึ๊บเดี๋ยวจะเจียออกอีกได้เดี๋ยวเจียอีกนิดนึง
ได้เยอะไหม
นะได้เนี่ยเดี๋ยวเจียหัวไปทิ้ง
อ๋อได้ครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ